สวัสดีค่ะ ครอบครัวเหิงจีที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ที่พวกเราจะได้เห็นภาพอันน่าชื่นอกชื่นใจนะคะ คือท่านเจ้าอาวาสนะคะ ท่านได้ทดลองนะคะ ที่จะฝึกหัดการแพ็ค อันนี้เป็นการมาทำงานครั้งแรกของพวกเราที่นี่นะคะ ท่านเจ้าอาวาสได้หัดเป็นแพ็คที่ 2 แล้วนะคะ ที่กำลังจะลองซีลแพ็คดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง ดูเหมือนง่ายแล้วมันทำได้ไหม ถึงไหนแล้วนะคะ หลังจากที่ พวกเราได้ลองสาธิตนะไปได้ช่วงหนึ่งแล้ว ท่านเจ้าอาวาสก็เลยขอลองทำดูเพื่อที่จะได้ไปถ่ายทอดนะคะ ความรู้ต่อไปนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ น้องแจ๊ดก็ติดสติกเกอร์อยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ กำลังรอการกรอกน้ำอยู่นะคะ ท่าวังหิน ก็จะมี งานนะคะ ก็จะมี พี่น้องหลายๆท่านได้เอาน้ำมาถวายนะคะ ทางเราก็มาร่วมนะคะ ร่วมที่จะผลิตน้ำแมกเนติกนะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะคะ กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้สัมผัสนะ คุณค่าของน้ำแมกเนติกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกชื่นชมยินดีมากนะคะ ที่ท่านเจ้าอาวาสได้มีใจนะคะ ที่อยากจะ ลองฝึกแล้วจะเอาไปสอนนะคะ ผู้คนที่มาอีกต่อไปนะคะ ว่าจะทำยังไง และเราอาจจะมาอีกนะคะ เพื่อที่จะ ให้เกิดความแคล่วคล่องแล้วก็ชำนาญ แล้วก็ทำให้งานชุมชนที่วัดท่าวังหินนะคะ งานน้ำแมกเนติกเป็นที่รู้จักนะคะ อย่างแพร่หลายนะคะ ก็ได้แนะนำท่านเจ้าอาวาสว่า มันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ใครที่มางาน ศพงานแต่งงานงานอะไรใช้น้ำแมกเนติกของเรานะคะ มีญาติโยมช่วยกันกรอกนะ จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ขอพักคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ